สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเกษตรมือใหม่ วันนี้เราก็จะพาเพื่อนๆทำปลาหมึกดำนะคะ วันนี้เราได้ปลาหมึกดำรู้สึกว่าจะสวย ปกติเขาก็จะเป็นหนังสีดำๆนะคะ ตอนนี้เราลอกหนังเสร็จก็จะขาวสวย เราก็จะทำไม้ละห้าบาทด้วยนะคะเพื่อนๆ นี่สวยๆอย่างนี้ต้องลุ้นกันนะคะ ว่าจะได้ขายเปล่าเราวันนี้เราจะทำได้กี่ไม้เป็นเงินเท่าไหร่นะคะ ตัวนี้เราทำอยู่ที่ สิบเอ็ดโลนะคะเพื่อนๆ ต้องมาลุ้นกันนะคะว่าจะได้เท่าไหร่ กำไรพออยู่ได้หรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเราทำกันเลยจ้า ค่ะวันนี้เราจะทำตัวนี้นี่ อันนี้เป็นตัวปลาหมึกดำวันนี้เราก็คัดตัวตัวที่รู้สึกว่าจะเล็กๆอย่างเงี้ย เราจะคัดมาทำตัว ก็ถือว่าใช้ได้นะคะรุ่นนี้ แต่ราคานี่น่าจะอยู่ที่สี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบ สี่สิบนี่แหละ ก็ต้องรอดูเวลาที่ที่เราขึ้นร้านมาว่าตัวตัวใหญ่แค่ไหน เนี่ย ตัวนี้ใหญ่นะขายห้าสิบเนี่ย แต่ขายยากน่าจะสี่สิบนี่แหละพอแล้ว เราไม่รู้ว่าคัดได้กี่ตัวนะวันนี้เราก็ทำอยู่ที่สิบสองโลนะเพื่อนๆ ส่วนเนี่ยตัวที่ตัวใหญ่เราก็จะมาทำหนวดกัน เราจะคัดตัวใหญ่ทำหนวด นี่ นี่ที่เราหั่นเสร็จแล้ว สิบเอ็ดโลนี้เราจะมาลุ้นกันว่าจะได้กี่ไม้ จะเป็นเงินเท่าไหร่เนาะต้นทุน ที่เราทำก็ประมาณ ไม่ถึงพันหรอกเพื่อนๆ เราจะทำได้กี่ไม้กี่บาทนี่เราต้องรอดูกันค่ะ นี่ เดี๋ยวเราจะหั่นต่อให้เสร็จก่อนเนาะเพื่อนๆ ช่วงนี้แมลงวันก็เยอะเยอะ หน้าฝนเนี่ยทั้งยุงทั้งแมลงวันเลย ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ นี่เป็นไม้ละห้าบาทสำหรับหนวดปลาหมึกดำ ก็ขาวสวยไม้ใหญ่เนาะเพื่อนๆไม้ละห้าบาทเพื่อนๆใหญ่นะ แถวบ้านก็ขายไม้ละห้าบาทมาตั้งตั้งนานแล้วแหละตั้งหลายปีแล้วสิบ กว่าเกือบจะยี่สิบแล้วมั้งไม้ละห้าบาทนี้ไม่เคยได้เปลี่ยนราคาเลยเพื่อนๆนี่ ไม้ห้าบาทเราก็เสียบได้ที่สองร้อยสิบ เจ็ดไม้นะเพื่อนๆนี่เราก็แบ่งให้ฝ่ายชายด้วยตอนนี้เราก็เก็บใส่ถังเรียบร้อยแล้ว นี่ เรามีหนวดปลาหมึกดำด้วยนะเพื่อนๆมี คอไปรูไม้ละสิบบาทส่วนฝ่ายชายของเรานี่วันนี้ได้คอไปรูสวย นี่ แบ่งให้สวยๆเลยคอไปรูไม้ละสิบบาท นี่ส่วนตัวของเราก็ ตัวตัวนี้เราทำตัวละสี่สิบบาทได้อยู่ที่สิบห้าตัว ก็หกร้อยบาทส่วนตัวสามสิบห้านี้ได้อยู่ที่สี่ตัวก็ประมาณร้อย สามสิบเนาะ ร้อยสี่สิบ แต่เราก็มีลดมั่งเนี่ยกะไปร้อยกว่ามาร้อยสามสิบก็พอแล้วก็ตัวนี้สามสิบอยู่ที่ สามตัวรวมๆแล้วก็น่าจะอยู่ที่แปดร้อยบาท ส่วนมาห้าบาทก็อยู่ที่พัน แปดสิบเนาะ ก็ไม่ถึงไม่ถึงสองพันเพื่อนน่าจะทำไม้ละห้าบาทไม้ใหญ่ ตัวนี้สมควรตัวละห้าสิบเพื่อนแต่ขายยากเราขายแค่สี่สิบก็พอแล้วไม่รู้ว่าจะขายหมดหรือเปล่าด้วยแหละ เอาแค่นี้ก็พอแล้วแหละเพื่อนๆต้นทุนก็ ไม่ไม่ถึงพันเนาะก็ประมาณเก้าร้อยนี่แหละ ก็กำไรเล็กๆน้อยๆรวมๆกันหลายๆอย่างก็ได้เยอะเองเนาะเพื่อนๆนี่ไข่ของเราก็ สี่กิโลวันนี้เราเต็มไป ไข่นี่ถือว่ากำไรดีนะเพื่อนๆได้โลละร้อยบาทเลยนะเพื่อนๆทำสี่โลนี้เราก็ได้ค่าตลาดแล้วแหละแต่ก็ขายไม่หมดเหมือนกันนั่นแหละ ลงสองล้านก็ยังไม่หมดนะเพื่อนๆ ปลาหมึกดำนี่น่าสนใจเนี่ยขาวขาวสวยนะวันนี้ก็แล้วแต่บางก้อนนะเพื่อนๆสวยไม่สวยเนี่ย เห็นไหม ก็กำไรก็ประมาณพันนี่แหละ สวย ก็ไม่มีอะไรมากวันนี้เราก็เตรียมไปอยู่ที่หกพันกว่าบาทเพื่อนหกพัน หกพันประมาณเจ็ดพันนี่แหละแต่ยอดขายนี่ไม่รู้ว่าจะเท่าไหร่นะ ก็ ไม่รู้จะแบ่งให้ฝ่ายชายหรือเปล่าเนี่ยลองแบ่งไปดูเนาะ เอาตัวไหนดี น่าจะเอาตัวสามสิบห้าบาทนี่แหละ แบ่งขายมั่ง หรือว่าจะสี่สิบดี สามสิบห้านี่แหละสี่ตัวก็พอแล้วฝ่ายใช้ของเรา นี่ เดี๋ยวเราก็จะโปะน้ำแข็งนะเพื่อนๆตอนนี้เรา ฟ้ามืดฟ้านี่เพิ่งจะ ดูสว่างมีเมฆ บางๆแล้วแต่ก่อนนี่มืดมันฝนจะตก แต่ก็ไม่ตกหนักหรือว่าจะรอตลาด เวลาตลาดของเราก็ไม่รู้ถึงจะเปิดถึงจะตกนะเนี่ย บรรยากาศอย่างเงี้ยมาทั้งวันแล้ว น่าเบื่อนะเพื่อนๆหน้าฝนเนี่ย เดี๋ยวเราต้องรีบเก็บ เตรียมของไปตลาดแล้วจ้ะเพื่อนๆเดี๋ยวเราก็จะใช้น้ำแข็งโปะตรงนี้แล้วเราก็จะเตรียมไปตลาดเลยเพราะว่า ตลาดตรงนี้ถึงจะใกล้บ้านก็จริงแต่ทางเข้าของเราเนี่ยแม่ค้าก็จะวางก่อนอย่างเงี้ยเราจะเข้าไม่ได้เนาะเราต้องเตรียมไปแต่วัน เวลาขายก็เกือบๆจะสี่โมงเหมือนเคยนั่นแหละเพื่อนๆแต่ก็ ต้องรีบไปถ้าขนไกลนี่เราเหนื่อยนะเพื่อนๆ ของเรานี่จอดรถอยู่กับที่ด้วยถ้าเราไปตะวันเนาะถ้างั้นหาทางเข้ายาก ก็รอรุ้นกันนะคะว่าจะเป็นยังไงวันนี้ ฝนจะตกหรือเปล่าเราจะได้ขายเปล่าแต่วันนี้นักเรียนไปโรงเรียนนะเพื่อนๆเราก็มีโอกาสลุ้น แต่มากเราก็จะขายให้เด็กๆนะผู้ใหญ่ก็เป็นส่วนน้อยกว่าเด็กๆนะเพื่อนๆ ก็หมดไปรุ่นต่อรุ่นบางคนก็ ไปเรียนปริญญาต่อเลยเพื่อนๆก็แยกย้ายกันไปก็มีรุ่นใหม่ขึ้นมาเรื่อยๆ ก็ ให้กำลังใจเพื่อนๆใหม่กันทุกคนนะคะช่วงนี้ก็เข้าหน้าฝนแล้วฤดูทำนาด้วย ทุกคนก็ประหยัดตังค์ประหยัดงบของแต่ละคนเราก็ขายยากเหมือนกัน และเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ